สวัสดีครับซุมเจ้าสุขุมสุคนมื้อนี้ก็อยู่กับช่องโกโก้ อิสานสำราญครับพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมากิน ตำปลาหมึกพี่น้องตำมั่วปลาหมึกตำปลาหมึกยั่วๆจ้าใส่เส้นมะละกอน้ำพี่น้องใส่เส้นมะละกอน้ำมื้อนี้ หืม ขั้นตอนแรกเราก็สิมารีวิวกินผักก่อนพี่น้อง หืม โปโปดีโลด อืม กินผักเหรอพี่น้องไม่ค่อยแข็งแรงอืม บักแตงเขาจะมีบักแตงมาสองหน่วยจะมีมะแตงพี่น้องมะแตงแล้วก็ <laughs> แล้วก็บักเขียพี่น้องบักเขียบักเขียขืนบักเขียขืนแล้วก็ผักกาดผักกาดกระจ้อนผักกาดกระจ้อน แล้วก็จะมีผักกาดอันนี้เฉยๆพี่น้องผักกาดผักกาดดอกผักกาดดอกที่มันยังไม่ได้ใหญ่เนาะเออผักกาดดอกแล้วก็ผักกาดกระจ้อน ไปรีวิวเก็บผักก่อนพี่น้องไปเราไปรีวิวเก็บผักกันเลย เราจะไปรีวิวเก็บผักอยู่หน้าบ้านพี่น้องเอ้ย อยู่หน้าบ้านแบบหากินง่ายหากินใกล้บ้านมาเนี่ย <laughs> มื้อนี้เขาจะไปหากินใกล้บ้านนะคะหากินใกล้บ้านพี่น้อง หากินใกล้บ้าน ผักกาดพี่น้อง ไปสิพ่นเอาอยู่หน้าบ้าน ยายบอกว่าให้ให้หมิ่นเอาไหมพี่น้องถ้าหมิ่นเอามันก็จะแบบ มันก็จะแบบ มันก็จะเกิดเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าหมิ่นเอาเนาะอืม เขาก็หมิ่นเอานี่แหละพี่น้องเอ้ย อืม ว่าสิลกต้นอยู่ <laughs> หมิ่นเนาะเอออยากกินโดนๆก็ต้องมิ่นเอานะคะนี่เห็นไหม เก็บสดๆหน้าบ้านเลย หน้าบ้าน ส่วนหน้าบ้านนะคะ เก็บสดๆ พี่น้อง มันคือลึกแท้ แต่ ก็แอบลึกอยู่นิดหน่อย เอาผักซี่อย่างหน่อยเนาะแบบกรุบๆอืมให้แบบเข้ากันนิดหน่อย พออยากได้ผักอัน หนองว่า เยอะอยู่นะ อันไหนยาย เอาเบิร์ดเลยเอาแบงให้ยายน้ำ ตามเบิร์ดเลยให้ยายน้ำ เนี่ยพี่น้อง วลีเด็ดก็คือต้นหอมพี่น้องต้นหอมเป็นต้นหอมมันจะเป็นเรียกวลีเด็ด นี่สวนหน้าบ้านพี่น้องสวนหน้าบ้านนะคะสวนหน้าบ้าน งามเนาะพี่น้องเนาะข่อยก็ว่างามเหมือนกันล่ะ <laughs> ข่อยก็ว่างามเหมือนกันอ๋อ เดี๋ยวถาคุณยายตำมาหุงจะข้าวก่อนพี่น้องข่อยตำว่าแซ่บข่อยตำแล้วมันเป็นนั่น มันเป็นทั้งในบุ มันเป็นขึ้นแลนลงทงนี่พี่น้องข่อยต้องไปเรียนวิชากับคุณยายมาใหม่นี่ นี่ผักเนาะโอ้ยเก็บใหม่ๆแบบเมื่อกี้เก็บใหม่ๆจากต้นสดๆเลยเด้อ ไปล้างก่อนพี่น้อง ห้ามหมาเหี่ยวใส่ <laughs> หมาแห่งหลายอยู่ที่หลังนี่ หมาแห่งหลายอยู่พี่น้อง โอ้ยพี่น้องผักกาดแบบสดๆเนาะ อันนี้มินเอาแตะใบมันเนี่ย มินเอาแตะใบมันแล้วก็ต้นมันนี่พี่น้องแล้วก็มีผักซี่มานำนิดหน่อยกรุบกริบ สิจัดจานตัวบัดนี้พี่น้องจัดจานรออัดคลิปนะครับจัดจานรออัดคลิปพี่น้องจัดจานรออัดคลิป โอ้ผักสิว่าหลายกว่าแนวกินดิเนาะเนาะ ตายห่าแล้วอืม ละสายลมวอยยืนคอยอายตั้งแต่เช้าจนสายก็มีอายอยู่ริม เฮือน สายน้ำสั่นสะทึกเอื้อนเอื้อน น้ำตาอีน้องย้อย พี่น้องก็สิประมาณนี้แบบ จัดจานในรูปแบบของโกโก้ อิสานสำราญนะครับพี่น้องครับ เด้อพี่น้องเด้อ ซิมี จะมีต้นหอมพี่น้องต้นหอมต้นหอมปลูกสดๆหน้าบ้านแล้วก็ซิมีบักแตงพี่น้องบักแตง แล้วก็บักเขียคืนโอ้บักเขีย บักเขาไม่ใช่บักเขียคืนเขาเรียกว่าอะไร บักเขียเปาะเออบักเขียเปาะแล้วก็ผักผักกาดกระจ้อนอืมผักกาดกระจ้อนพี่น้องผักกาดกระจ้อน แล้วก็ซิมี ผักซี่หอมพี่น้องผักซี่หอมโอ้ผักซี่ลาว <laughs> ตายห่า ข้อยสิบ่ได้ไปเรียนอันนี้ใหม่ติพี่น้องเรียนอันเรียนอัน เรียกชื่อผักก็สิเนาะโอ้จะเป็นเอิ้นผิดคักซะ พี่น้องเดี๋ยวเราก็สิตัดภาพไป ขั้นตอนของการ จัดจานเลยพี่น้องเนาะ เดี๋ยวรอคุณยายตำสักครู่หนึ่งนะครับโอเคครับ เนี่ยพี่น้องก็สิเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องหืม ปลาหมึกแบบ ใหญ่ๆโลดนะว้ายว่าซ้อน หืมพี่น้องผสมปาก ตายห่าแล้ว หืม อืม พี่น้องซุปเห็ดกระด้างซุปเห็ดกระด้างเราก็มีอืม ข้าวไหม้เราก็มีพี่น้อง อืม หืม ขาวบ่ครับ อืม ปลาปลาหมึก ยั่วๆจ้า หืม อืมผักเรา ผักกาดกระซ่อน แล้วก็สิมี ผักชีลาวพี่น้องแล้วก็มีบักแตงบักแตงอ๋อ บักแตงแล้วก็ ต้นหอมพี่น้องต้นหอม อืม อืม แอบแซ่บ <laughs> แอบแซ่บโลด อืม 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 กัดบักแตงแบบปัวๆเลย อืม อืม โอ้ใหญ่แฮง อืม หืม มันได้ฮักเด้อ มันได้มากเด้อ อืม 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 เข้ากันนี่พี่น้อง แอบเข้ากันอยู่ อืม อืม มะเขือเปราะเรามีนะ อืม มะเขือเปราะ อืม พี่น้อง อืม ผักชีลาวก็ลาวไปเลยนะจ๊ะ อืม แซ่บ อืม กัดบักแตงแบบปัวๆ อืม อืม ต้นหอมพี่น้อง อืม อันนี้ก็ทำการแบ่งกับคุณยายเรียบร้อยแล้วนะครับ อืม ได้แต่มันแซ่บพี่น้อง แต่สมัยเมื่อก่อนนะยายฉันเป็นแม่ค้าอยู่ อืม ยาย ยายเขาเป็นแม่ค้าพี่น้องตะกี้ เป็นแม่ค้าขายกับข้าว ก็เลยแบบเห็นว่ากินแซ่บ อืม ส่วนตัวโกโก้ อิสานสำราญเองก็ ทำกับข้าวอร่อยอยู่ครับ ใครอยากลองชิมก็ มาที่บ้านได้นะครับ <laughs> โกโก้ อิสานสำราญนี่สิแบบ เก่งพวกผัดพวกทอดพี่น้อง พวกผัดพวกทอดแต่พวกตำๆยังไม่เห็นสิบ่ค่อยเก่ง ทำเป็นเกือบทุกอย่างแต่ไม่ใช่เรื่องตำนะครับ <laughs> อืม แซ่บ อืม เนื้อหนาเนาะ อืม อืม <laughs> อืม เขาจำน้ำจักหน่อยก่อน ข้าวใหม่ ขาวๆโลด อืม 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 ซุปเห็ดกระด้าง อืม อืม หอมพี่น้อง หอมในง่า อู้ แซ่บแซ่บ อืม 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 แซ่บพี่น้อง โอ้เผ็ด ก็เผ็ด อืม อืม หนวดปลาหมึกยั่วๆจ้า อืม อื้อหือ ข้าวเที่ยงแซ่บๆนำกันพี่น้อง เป็นคนกินข้าวสองคาบนะครับ <laughs> คาบใดมื้อเจ้าฮู้บ่ คาบเที่ยงกับคาบเย็น จะไม่ให้อ้วนไปไหนล่ะครับ อืม อืม ดึงเยอะมากครับพี่น้องมันตัวใหญ่ปวด ขอย้ายมันหลุบลงคอ อืม ย้ายมันหลุบลงคอพี่น้อง อืม อืม หวงสิเนาะ อืม เฮ้ย อืม อืม ใส่มือพี่น้อง ค่อยได้อรรถรสของการของการกิน อืม มื้อนี้บ่มีเสียงไก่ฮ้องมีเสียงอันนก <laughs> อืม อืม ขอกินน้ำนิดนึงพี่น้อง ปลาหมึก อือ อืออืออุ้ย อืม เผ็ดพี่น้อง อืม มากินอันนี้ไหมพี่น้องค่อยมากินอัน อัน ต้นหอมนะ ต้นหอมกับปลาหมึกเนาะ แซ่บ โอ้ต้นหอมกับปลาหมึกพะนะ <laughs> สมองเบื่อ ต้นหอมกับอัน ข้าวผัด อืมแซ่บพี่น้อง ถึงใจเลยป่ะ โอ้ดีอยู่มื้อนี้ ลูกค้าบ่ได้อั่นหลายปานใดพี่น้องช่วงนี้เนาะ อืม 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 จุ่มเห็ดอีกจะค่ำก่อนนะ อืม จุ่มเห็ดพี่น้อง ใส่ในงาด้วยนะครับเนี่ย มื้อคืนซุปบักมี่ก็แซ่บดีพี่น้องซุปบักมี่ก็อร่อยใส่ในงา อืม อืม มา อืม เฮาที่หนังหมูสอง มาพี่น้อง โอ้ข่อยวิน เผ็ดหลายข่อยก็วิน <laughs> อืม อืม พี่น้องมันติดแขวข่อย อืม อืม ปาดเกือบเบิดว่ะพี่น้องผู้เดียวตำบักหุ่งหลายๆว่าหั่น อืม คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรีรีวิวกินปลาหมึกพี่น้อง ตำปลาหมึกตำ มะละกอใส่ปลาหมึกยั่วๆพี่น้องสำหรับคลิปหน้าเขาจะมาเห็นอย่างไรพี่น้องเมืองพี่น้องก็รอถ่าติดตามได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สำหรับผู้ใดที่แบบสะดวกดูทางเพจกับเบิงเข้าไปในเพจเด้อพี่น้องเด้อเพจเด้อช่องโกโก้ อิสานสำราญสิมีขึ้นมาเลยครับผู้ใดสนใจไปเบิ่งทาง YouTube พี่น้องก็สามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยครับ YouTube ช่องโกโก้ อิสานสำราญสิมีขึ้นมาเลยพี่น้องหลายๆคลิปพี่น้องก็สามารถเลือกดูเลือกชมได้ครับพี่น้อง สำหรับมื้อหน้าเขาสิมาเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องก็รอถ่าติดตามได้เลยนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ